วันนี้จะมาสร้างวิธีการ retaget เป้าหมายที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเพจของเรานะคะ เราก็จะไปที่ เครื่องมือธุรกิจ เลือกกลุ่มเป้าหมาย กดไปที่สร้างกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอง retaget มันก็จะมี ให้ทำอยู่ประมาณ 2 อย่างนะคะ ก็คือ retaget วิดีโอ โดยการเลือกผู้คนที่เคยรับชมวิดีโอของเรา กี่นาที กี่วินาที หรือว่าเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ แต่อันนี้ก็คือจะสอนวิธีการสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบ ใช้คนที่เคยมีส่วนร่วมกับเพจของเรา คนที่มี การคลิกปุ่มกระตุ้นให้ดำเนินการ ผู้คนที่ส่งข้อความถึงเพจของเรา แล้วก็ผู้ที่บันทึก อันนี้เรา ก็สร้างขึ้นมานะคะ ปกติ เราจะไม่ใช้จำนวนวันที่จำนวนที่เยอะมากใน 365 วัน เพราะว่า คนที่เคยเห็น โฆษณาของเราเนี่ย เขาอาจจะไม่ ได้ซื้อของเราในวันที่เขาเห็น เขาอาจจะต้องรอเห็น1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง หรือว่าการ retaget โดยการที่ยิงโปรโมชั่นกลับไปหาลูกค้าที่เคยเห็นโฆษณาของเรานะคะ นี้เฟิร์นก็จะลองยิงให้ดู เป็น อันนี้ เป็นเพจของเฟิร์นเองนะคะ เฟิร์นจะยิงไปประมาณที่ 180 วัน เพราะว่าถ้าคนที่มันผ่านการเห็นนานๆไปแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่สนใจสินค้าของเราแล้ว ก็อาจจะอยู่แค่ประมาณ 3 เดือน หรือ 6 เดือนอะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่ว่าคนที่เข้ามาชมในเพจของเราเนี่ยมันเยอะไหม เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อให้กับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะใส่วันที่สร้างไปด้วย เพื่อให้เห็นว่า เราสร้างวันไหน เวลาดูย้อนหลังเราจะได้เข้าใจ ว่าอันเนี้ยทำเมื่อวันที่เท่านี้ ก็คลิกสร้างกลุ่มเป้าหมาย แล้วเราก็จะ อาจจะทำการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่คล้ายกันไว้ด้วยก็ได้ค่ะ เป็นการสร้าง Look Alike ปกติก็คือจะสร้างอยู่ที่ประมาณครั้งแรกอยู่ที่ 6 แต่จริงๆมันสร้างได้ 10 นะคะ ก็คือครั้งแรกเนี่ยคือได้ 6 แล้วก็คลิกสร้างกลุ่มเป้าหมาย ค่ะแล้วเราอาจจะสร้างให้เป็น 10 ไปเลยก็ได้ ตามความขยันนะคะ ปกติเฟื่องก็ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ เลือกคลิกเมื่อกี้นี้ที่เราทุกคนที่มีส่วนร่วมกับเพจ แล้วก็สร้างรายการที่คล้ายกัน Lookalike ตัวนี้ก็จะกลายเป็นการหาลูกค้าใหม่นะคะ แต่เมื่อกี้เนี้ย การ retaget จะเป็นลูกค้าเก่า คนเก่าๆที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเพจ แต่ถ้า Lookalike เนี่ยจะเป็นลูกค้ารายใหม่ที่มีลักษณะ คล้ายกับ คนที่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเพจของเราแล้ว เมื่อกี้นี้สร้างไปแล้ว 6 ใช่ไหมคะ เราก็สร้างให้ครบ 10 ก็คือเลื่อน กลมๆเนี้ยมาไว้ตรง 6 กับ 7 แล้วก็เลือก 4 มันก็จะเพิ่มให้อีก 10 เอ้ย เพิ่มให้อีก 4 จะกลายเป็น 10 นะคะ รวมก็เป็น 10 เป้าหมายความสนใจ ค่ะ อันนี้คือ เป้าหมายการ ของคนที่มีส่วนร่วมกับเพจ หรือเราจะสร้างเพิ่ม เอาทุกอันเลยก็ได้ เอามาลองยิงดู การยิงแอดไม่ได้มี อะไรที่มันตายตัวทุกอย่างคือการทดสอบ เราต้องทดสอบให้เยอะที่สุด เพื่อจะได้เห็นผล เพราะว่าแต่ละคนแต่ละสินค้ามันตอบไม่ได้ว่า เอ้ย ทำอันนี้ดีไหม เพียงแต่ว่าเราทดลองและลองทำ ดูค่ะ อันนี้ คนอื่นก็ลองทำวิธีเดิมอะค่ะ ทำทุกอันในเนี้ย แล้วลองเอาไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ